ป่นกบ
ป่นกบพี่น้อง ป่นกบ
เห็ดตาโล่พี่น้องพุ้นน่ะ ผมก็บ่เคยกิน เขาว่ามันแซ่บ เขาว่า
เขาว่ามันแซ่บเลยอยากลองเบิ่ง เจ้าของบ่เคยกินจักเทื่อ
ใส่ตะไคร้แล้วก็หอมพี่น้อง เห็ดตาโล่เนาะ
แซ่บอีหลี
เห็ดตาโล่
พ่อเขาว่ามันแซ่บ อยากส่งคือลาบเทาเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายได้เห็ดตาโล่มาเป็นบ่เคยกินจักเทื่อ นี่เป็นเทื่อแรกพี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใดบ่จักเฮ็ด คือเอามาแล้วก็เอามาลวกน้ำ น้ำร้อน เอามาลวกน้ำร้อนแล้วก็สิลาบ สิลาบเขาว่ามันแซ่บว่าซั่น อยากลองเบิ่งนะ เจ้าของบ่เคยกินจักเทื่อดอก เป็นเทื่อแรกๆแล้วพี่น้อง ผู้ใดก็ คันเคยเฮ็ดเคยทำก็คอมเมนต์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ เริ่มแรก เอาป่นใส่ก่อนเนาะ
สวัสดีครับ ป่นกบบ่แม่
ป่นกบ
โอ้ พี่น้อง ป่นกบ
ป่นกบพี่น้อง ป่นกบ
เห็ดตาโล่พี่น้องพุ้นน่ะ ผมก็บ่เคยกิน เขาว่ามันแซ่บ เขาว่า
เขาว่ามันแซ่บเลยอยากลองเบิ่ง เจ้าของบ่เคยกินจักเทื่อ
ใส่ป่นกบเข้าไป
ใส่ป่นกบ แล้วก็ใส่ถั่ว แข้งพวง
อ๋อ มะเขือพวง บ่แม่นมะแข้งพวง ใหญ่
มะเขือพวง
ว่าให้คิดอยู่หั่น
แล้วก็
เนี่ย
ขางัวอีกกันเด้อพี่น้อง
โอ้ ขา
ขางัวใส่อีกกันเด้อ
โอ้ ขาแต่งัวอีกแล้วพี่น้อง
ขางัวใส่อีกกัน
ใส่เสื้องามเด้อมื้อนี้ โอ้ พุ้นน่ะ ยายหล่อนว่าใส่เสื้องามๆมื้อนี้พี่น้อง ใส่หยังก็พริก ใส่พริกเข้าไป
ใส่ข้าวคั่วลงเบิ่งพี่น้อง อ้าว เขาว่าลาบ
ลาบ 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 ลาบเห็ดตาโล่พี่น้อง
แป้งนัว แป้งนัว ใส่ลงไป พริกข้าวคั่ว แป้งนัว คนซะก่อนพี่น้อง
ใส่ป่นกบนาครับพี่น้อง เอา
ใส่ป่นกบนาลองเบิ่ง นำมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง
โอ้ มันจะแซ่บเลยเนาะ
เขาว่ามันแซ่บก็อยากลองเบิ่ง มันของแท้อีหลีอยู่บ่วะ
เขาเจ้าพาเฮ็ดบ่ล่ะลาบอิหยังน่ะ ใส่ตะไคร้แล้วก็หอมพี่น้อง
หอม หอมตะไคร้ ใบบักกูด
ผักชี
หอมใบเป หอมซี่ พี่น้อง ส่ำนี่ล่ะกะ คนๆเบิ่ง แล้วก็สิซีมเบิ่งซะก่อนมันเป็นจั่งใด คิดว่าสิบ่ให้ไผตั๋วล่ะ
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
มันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง
แซ่บบ่ เป็นหยัง
คือลาบเห็ดละคร
เห็ดละครเนี่ยแหละเนาะ มันเนาะ เห็ดละคร เห็ดละคร เห็ดหยัง เห็ดละคร
นัวนัวนัวพี่น้อง ลูกก็บ่ทันจักหอยเฮ็ดละครพี่น้องเอ้ย
แซ่บเลย ก็มันลาบเทาเลย
หอมเนาะ
คือไปเนาะ
ลูกก็บ่เคยกินแม่ก็บ่เคยกินเลย เป็นเทื่อแรกเด้อพี่น้อง
เอามาลองเบิ่งลองเบิ่ง
ลองเบิ่งลองเบิ่งนะหอมบ่สุอย่างเลยเว้ย
คืออยู่แม่
พอดีบ่หามเผ็ด
พอดีพอดี
แล้วเนาะอย่าเอาเผ็ดหลายสิฮ้อนท้อง
น่าพี่น้องมาลองเบิ่งนำกัน
เด้อพี่น้องไผบ่ทันเคยได้กินก็มาลองเบิ่งเด้อ
ลองลาบ
ซิมไปก่อน
เห็ดตาโล่เนาะ
แซ่บอีหลี
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับ เอาเรียบร้อยพี่น้อง ลาบเห็ดตาโล่ได้ไหมเนาะ
แม่นจ้า
อุ้ยเป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง มาลองเบิ่งนำกัน เห็นเขาเจ้าเอามาเฮ็ดกิน นี่ข้าวเหนียวพี่น้อง
มามามาพี่น้องบ่ต้องเว้าหลายยายห่างของแซ่บมา
ใส่ป่นกบด้วยครับเด้อ
ลุยลุยนำกันเลย
ใส่ป่นกบ กับส้มบักเสี้ยนได้ไหมเนาะเป็นยังไงแม่
โอ้ยแซ่บขนาด
นั่นพี่น้องลองเบิ่งลองเบิ่งเห็ดตาโล่
มันพอเขาว่ามันแซ่บอยากส่งคือลาบเทาเนาะ
คือลาบเทาคักอยู่ตัวนี้ยัง
ใส่มะเขือพวง
ยายว่ายังเฮ็ดละครอย่างนี้เฮ็ดละคร
อัน
เฮ็ดหนังหรือ
รสชาติมัน
เฮ็ดหนังหรือบ่เฮ็ดละคร
บ่แล้วมันอยู่โพนเกิดอยู่โพน
บ่เฮ็ดละครเป็นตัวเป็นแบบใด
มันสิเป็นแผ่นคือเห็ดหูหนูนี่มันสิไปนำขี้ดิน
นี่เนาะรสชาติแบบมันสิออกคือลาบเทา
มันมีบักแข้งขมใส่เนาะ
นี่บักแข้งมา นี่บักแข้งก็จะใส่
มะเขือพวง
นี่ก็บักแข้งแต่มันบ่แม่นแข้งขมพี่น้อง
เออบักแข้งอยู่แต่ว่ามันเป็นบักแข้งอันนี้มันเป็นบักแข้งพวง
ที่แรกว่าสิใส่บักหอย
เขือพวง
ว่าสิใส่บักหอยเนาะ แซ่บพี่น้องแซ่บดีเลยแซ่บของแถมมาลองพี่น้องมาลองนำกันเป็นไง แต่ว่าเห็ดตาโหลมันสิออกเป็นจืดๆครับพี่น้อง เนาะ จืดๆ
เออ
เอามาปรุงแต่งเอาจั่งแซ่บ
หอมง่ายเนาะ
เห็นเขาเจ้าเอามาเฮ็ดของหวานนะแม่ <laughs> หลายคนเอามาเฮ็ดของหวานกิน
ขนมบัวลอยพี่น้อง
มันขนมบัวลอย แต่ว่าเฮาลองมาลาบเบิ่ง ลาบใส่ป่นกบอะ
แซ่บอีหลี
คืออยู่
อย่ามองข้ามพี่น้อง คันไผบ่เคยกินก็เอามาลองเด้อพี่น้องเนาะ เขาทาอยู่กับส้มผัก เพราะว่ามันสิใส่ป่นกบเด้
แซ่บพี่น้อง นั่งผิงแดด โดด
คุยบ่เป็นเลย
สดอย่างเดียว แซ่บอยู่ ว้าย พี่น้อง ผู้ใดเคยกินเห็ดตาโล่ก็ลองคอมเมนต์มาพี่น้อง หรือว่าบ่เคยกินก็ลองคอมเมนต์มานะครับเด้อ เฮ็ดเมนูไหนแซ่บ เนาะ อันนี้ลองลาบ มันยำอ่อนๆ แตกเปาะ
กินง่ายเนาะ
ง่าย
ว่าแม่นสิเหลียวเบิ่งหั่น คือจั่งสิยำปุดไปปุดมา บ่ได้แท้บ่แม่น
นี่ยำแตกเปาะเลย แดดไล่มา อุ่นพอดี พอดีอุ่น สิว่าลาบก็แม่น สิว่าก้อยก็แม่น ของไทย
แต่อย่าเผลอ แต่อย่าเผลอว่ะ
เฮ้ย
ขาหัวใส่ตัวหนึ่ง
แต่เฮาบ่ปรุงยังไม่จืดอ่ะ จืด รสชาติมันจะออกจืดๆ บ่หวานบ่มันบ่เค็มเลย รสชาติแบบจืดๆเลยพี่น้อง กินอย่างเดียว ต้องใส่เครื่องปรุง
ลองนะ จืดอะ แซ่บบ่ หลงว่าแต่สิคุยอยู่เรื่อยว่าเป็นลาบเทา
คุยไปแล้วมันกลมอ่ะ มันตกอ่ะ จืด กินต่างหากจืด ต้องกินกับป่น
มาใส่เครื่องแล้วเนาะ หอมกอมขาวกำ
ลองมึงพี่น้อง ลองมึง
ใส่ป่นหลาย
แต่ก็แปลกดีนะครับ <laughs> เนาะ เขาเนี่ย สุดจะคำ
เขาเนี่ย อิ่ม
แซ่บอีกอย่าง นี่บ่ นี่เนาะ เอามาลองเบิ่ง ลาบเห็ดตาโล่ ใส่ป่นกบ ใส่เครื่องเข้าไป ก็อีกรสชาติอีกแบบหนึ่ง ผมก็บ่เคยกินคือกัน มันออกเป็นจืดๆนะเนาะ ยายบอกว่าคือเห็ดอันละครนะ เห็ดคือเห็ดหูหนูเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเคยลาบสมัยเก่าๆพี่น้อง สมัยแต่พ่อแต่แม่ เอามาลองเบิ่ง เห็นแต่เขาเจ้าเฮ็ดเอาไปเฮ็ดของหวาน ก็แซ่บคือกันอยู่ เอากะคลิปนี้ก็ลองเบิ่งพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกซับสไครบ์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ผู้ใดก็เบิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แหน่แน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฮ่องป่งกับยายหลอนเฮ็ดคลิปดีๆพี่น้อง มื้อนี้เป็นเมนูแปลกๆแน่ ลาบเห็ดตาโล่ ลองเบิ่งครั้งแรกในชีวิตก็ว่าได้ เอา คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ